กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfect Car รถมือสองกรุงเทพนะครับ ก็วันนี้อยู่กับปักขุนหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้พามาพบกับรถหนึ่งคันเข้ามาใหม่นะฮะเห็นหน้าอย่างนี้ทรงอย่างนี้บอกเลยว่าทั้งสวยดูดีและมีระดับมากๆครับ ตลาดรถมือสองไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ป้ายแดงยังไม่ค่อยมีเลยพี่ แต่วันนี้มีมาให้นะครับ ปี 22 นะฮะ เลขไมล์เพียงแค่ 11,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ นี่คือเจ้า TOYOTA VELOZ นะครับ สีดำสวยๆเลยนี่ ใครตามหารถเครื่อง1,500แบบ 7 ที่นั่งนะฮะ วันนี้ Perfect Car มีมาแล้วนะฮะ รถมีwarranty ของ Toyota Motor เหลือเต็มๆนะฮะ ขายกันตรงๆมาเลยนะพี่ วันนี้รถดูด้านหน้าดีครับ ดีไซน์ดี เรียกว่า Luxury ความเป็น Luxury นี่มีเยอะแน่นอนนะ จากที่ผมยืนมองคันนี้นะ จริงๆ คันนี้ผมเคยถ่าย TikTok ไว้แล้วนะ ใครอยากดูกระชับไปดูใน TikTok ได้นะ แล้วก็นี่เลยนะฮะ ดูด้านหน้านี้เลย มีกล้องให้ 2 ตัวเลย ฟังก์ชันครบครับ กล้องรอบคันนะฮะ เหมือน Bird Eye View Mercedes-Benz มีเลย เดี๋ยวไปดูกันด้านในนะฮะ คันนี้เปิดขายราคา 797,000 บาท ประหยัดไปจากป้ายแดงนะฮะ ไปประมาณ 100,000 บาทเลยนะฮะ นี่เลยใหม่ๆ ล้อใหม่ๆ ยางใหม่ๆ two-tone อัลลอยปัดเงามีมาให้ด้วยนะครับ dimension รอบคันเหรอพี่ริ้วรอยคันนี้ไม่มีครับร้อยเต็ม100%ไม่มีหักอะไรเลยนะ เจ้าของเก่าใช้งานนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ถ้าส่วนมากที่ผมเจอนะฮะ ก็จะเป็นรถตัดขายหรือว่าส่วนมากเป็นของชาวต่างชาติประมาณนี้นะฮะ ถ้าจากไมล์ประมาณหมื่นโลประมาณนี้นะชุบพวกหัวน็อตต่างๆ พวกนี้เดิมนะฮะ เดิมโรงงานหมดสนิทเลยนะโหคันนี้ใหม่วันนี้ก็ต้องป้ายแดงจริงๆครับ จริงๆ รถคันนี้ก็ขึ้นแทนป้ายแดงได้เลยนะ ชุดตรงชุดแต่งพวกตัวเพจด้านท้ายมีให้หมดเลยนะครับ ดูที่นั่งครับ กว้างใหญ่ไฟพวกนี้มีให้หมดเลย ผ่อนเดือนละ 13,000 บาทตลอดสัญญานะฮะ เรียกว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะฮะไฟแนนซ์ส่งเซ็นฟรีค่าใช้จ่ายไม่เก็บเลยนะ 7 ที่นั่งครับ รถใหม่ 11,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ภายในหน่อยนิดนึงนะ ความเป็น luxury คันนี้มีเต็มเลยนะฮะ นี่ครับ แผงข้างเดิมข้างในร้อยเต็มร้อยครับ ดูหน่อยนิดนึง ดูตัวนี้หน่อยนิดนึงพอดีเปิดนะ หน้าจอ TFT พวกนี้ให้ด้วยนะครับ เอาจริงๆรถ rate นี้700,000กว่าบาทได้อันนี้ไม่ขี้เหร่นะ ประหยัดไปเยอะด้วย นี่ฮะกล้องรอบคันเหมือน Bird Eye View เหมือน Mercedes-Benz อันนี้มีให้หมดเลยนะฮะ มีให้เลือกเยอะเลย ปรับมุมมองอะไรพวกนี้ก็ปรับได้ด้วยนะ ชอบแบบไหนก็ปรับได้กล้องหน้ามีกล้องหลังมีกล้องรอบคันมีให้ด้วยนะฮะแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ทั่วไปนะ เฮ้ยทำมาได้ดีนะ ทำมาได้ดี wireless charger มีให้ด้วยนะเอ้ยโอเคโอเค ไม่ขี้เหร่เลยนี่มีแท่น wireless charger ให้ด้วยอ่ะฟังก์ชันครบครับ เบรกโคมีเบรกมือไฟฟ้ามีให้หมดนะฮะกุญแจ push start อยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เบาะเป็นหนังตัดกับแซมผ้านะฮะขึ้นมาก็ไม่อมความร้อนมาก ใครไปหาป้ายแดงไม่มีรถลองมาดูรถได้ครับฟังก์ชันเพิ่มเติมเตือนก่อนชนมีให้นะฮะเตือนก่อนชนมีเบรกฉุกเฉินมีให้ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น auto high beam นะฮะ lane departure alert เตือนหลุดออกจากเลนอันนี้เขามีให้ด้วยนะ traction control ก็มีให้ก็เรียกว่า เป็นรถตัวใหม่ ออปชั่นดีตัวท็อปเลยครับ ตลาดเบอร์ 1 รถไม่ค่อยมีจริงๆฮะ ไม่เชื่อลองไปหาดูได้ เบอร์ 2 ยิ่งไม่ค่อยมี แต่วันนี้ Perfect Car มีให้ครับ warranty Toyota Motor เหลือนะ พี่ขับไปแล้วอยากเข้าสู่บริการ Toyota ที่ไหนนะครับ เรียกว่าจัดได้เต็มๆเลยฮะ ทั่วประเทศเลยอ่ะดูด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะฮะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบ 1,500 ซีซีนะครับ แต่กล่อง ECU ของเขาผมว่าเขาทดได้ดีกว่าหลาย ๆ แบรนด์นะ จากที่ขับมาทั้งไม่เอ่ยแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าไปบูลลี่เขาแล้วกันนะ ผมมองว่ารถเครื่อง1,500แบบนี้กับไซส์น้ำหนักแบบนี้ อัตราการทดกล่องของ Toyota ทำมาได้ค่อนข้างดีมากกว่ากับเพื่อนๆ หลาย ๆ แบรนด์ของเขานะฮะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมหมดครับ เจอชน เจอแกะ เจออะไรซื้อคืนเต็มเลยคันนี้ใหม่กริบไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยฮะ 797,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ โอเคได้เลยครับ และไม่ได้ขายกันแบบนี้นะพี่นะของแถม offer มีเต็มครับ ใครวอนดอกถูกเดี๋ยวจัดให้ 2.99 นาน 7 ปี ขอมีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงมาเกินปีหน่อยเท่านั้นเองนะพี่นะ ใครไม่มีจัดให้ดอกถูกๆ เริ่มต้น 2.79 ถึง 4.29 มีให้เลือกหมดเลยนะครับ ฟรีดาวน์ออกรถ 1,000 บาทจบได้เลยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ ไส้กรองเปลี่ยนให้ แบตหมด ยางแตกน้ำมันหมดลืมกุญแจในรถโทรหาได้เลย warranty Perfect Car warranty Toyota Motor Thailand อันนี้มีให้ด้วยครับ อยากดูรูปเพิ่มเติม เบอร์โทรด้านล่างครับ 0971818000 โทรมาได้ตลอดเลยนะครับผมครับส่วนวันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า และอย่าลืมกด1 Subscribe กด 1 กระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ